ที่สุดของดีไซน์ที่หรูหรา ที่สุดของความสปอร์ตเร้าใจ
Honda City ใหม่ สัมผัสความเป็นที่สุดในทุกด้าน กับการออกแบบที่เหนือระดับ ด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์ใหม่ พร้อมกันชนหน้าหลังสไตล์สปอร์ต Honda City ใหม่มาพร้อมกับไฟหน้าและไฟ DRL หรือ Daytime Running Light แบบ LED ในทุกรุ่น รวมถึงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้ว เพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัว สัมผัสคอนโซลใหม่สี gun metallic สไตล์สปอร์ต พร้อมเทคโนโลยีควบคุมอัจฉริยะ ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัส มาพร้อมกับช่องเชื่อมต่อ USB และช่องเชื่อมต่อ HDMI รวมถึงระบบบลูทูธให้คุณเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย และลำโพงมากถึง 8 ตำแหน่ง ให้คุณสนุกเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร และไฟอ่านแผนที่แบบ LED รวมถึงที่วางแก้วบริเวณคอนโซลหน้า ที่เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สัมผัสความลงตัวของภายในที่หรูหราด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง พร้อมเบาะนั่งสไตล์สปอร์ต เบาะนั่งด้านหลังแบบปรับพับได้ 60 ต่อ 40 สามารถเพิ่มพื้นที่ในการจุสัมภาระได้อย่างเต็มที่ รวมถึงห้องสัมภาระด้านท้ายที่มีความจุมากถึง 536 ลิตร Honda City ใหม่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ iVTEC 1.5 ลิตร 117 แรงม้า ทำให้การขับขี่สนุกและเร้าใจยิ่งขึ้น แต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน เพราะมีอัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุด 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร และรองรับแก๊สโซฮอล์ E85 พร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยแบบ 7 Speed Paddle Shift ให้คุณควบคุมทุกสิ่งเพียงปลายนิ้วสัมผัส Honda City ใหม่นี้ยังมี Econ Mode ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง และ Eco Coaching ระบบแสดงผลการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน ที่ช่วยแนะนำให้ผู้ขับขี่ใช้เชื้อเพลิงอย่างรู้คุณค่า และแสดงผลการเปลี่ยนสีที่มาตรวัดเรืองแสง นับเป็นอีกวิธีที่ช่วยโลกประหยัดพลังงาน สำหรับระบบความปลอดภัย Honda City ใหม่ ให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง VSA เพิ่มการยึดเกาะถนน มั่นคง ทุกการขับเคลื่อน และระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน HSA นอกจากนี้ Honda City ใหม่ ยังมีระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD ให้กับ Honda City ใหม่คันนี้อีกด้วย พร้อมด้วยสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ESS เพื่อแจ้งเตือนรถที่ตามมาด้านหลัง มั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบถุงลม 6 ตำแหน่ง ประกอบด้วยถุงลมคู่หน้า Dual SRS ถุงลมด้านข้างคู่หน้าแบบอัจฉริยะ EyeSight Airbags และม่านถุงลมด้านข้าง Side Curtain Airbags ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร กล้องด้านหลังสามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการถอยให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องจอดไหนๆ Honda City ใหม่คันนี้ก็ช่วยทำให้ชีวิตคุณง่ายมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่า Honda City ใหม่คันนี้เหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการความคุ้มค่าเช่นคุณ พบกับ Honda City ใหม่ที่โชว์รูมทั่วประเทศได้แล้ววันนี้